เจ็ดที่สุดแห่งคำตอบ สมัยพุทธกาลมีพราหมณ์ผู้สงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงได้เข้าไปถามพระพุทธองค์ว่า หนึ่ง อะไรคมที่สุด พราหมณ์ตอบว่า มีดที่ลับหินดีแล้ว คมที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า วาจาที่ใส่ร้ายผู้อื่น ทำร้ายหัวใจผู้อื่น คมที่สุด สอง อะไรไกลที่สุด พราหมณ์ตอบว่า ดวงอาทิตย์สุดขอบจักรวาลไกลที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า อดีตที่ผ่านมาตั้งหลายกัปหลายกัลป์ไกลที่สุด
โอ้ย ทางขึ้นเขา <laughs> พญาเดินธง รถจอดไว้ข้างล่างแล้วขึ้นมาค่ะ อันนี้โดยรอบนะคะ ถึงยอดเขาแล้วค่ะพญาเดินธง มีเต็นท์กลางนอนกันได้นะคะ ข้างบน
สาม อะไรใหญ่ที่สุด พราหมณ์ตอบว่า ภูเขา โลก มหาสมุทรใหญ่ที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า ตัณหาความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ก่อภพก่อชาติใหญ่ที่สุด สี่ อะไรหนักที่สุด พราหมณ์ตอบว่า หิน เหล็ก แร่ ดิน หนักที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า คำสัญญาใดๆ พูดง่ายแต่ทำยาก คำสัญญานั่นแหละเป็นสิ่งที่หนักที่สุด ห้า อะไรเบาที่สุด พราหมณ์ตอบว่า นุ่น สำลี ลม ใบไม้แห้ง พระพุทธเจ้าตอบว่า การปล่อยวาง การรู้เท่าทันว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป แบบนี้แหละเบาที่สุด หก อะไรใกล้เราที่สุด พราหมณ์ตอบว่า พ่อแม่ ญาติ ใกล้เราที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า ความตายที่วิ่งตามเหมือนเงาตามตัวต่างหากที่ใกล้ตัวเราที่สุด เจ็ด อะไรง่ายที่สุด พราหมณ์ตอบว่า กิน นอน พูด หายใจง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า การพูดธรรมะแบ่งปันให้แสงสว่างกับผู้อื่น ง่ายที่สุด เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วย พราหมณ์ได้ฟังคำตอบจากพระพุทธเจ้าแล้ว ไตร่ตรองพิจารณาโดยเหตุผลแล้ว จึงยอมมอบกายถวายตัว ยอมสมทานศีลเป็นพุทธมามกะ และได้ดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกัน พร้อมกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่า สัทธาเทวมนุสสานัง พระองค์เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโดยแท้จริง พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็สามารถให้ทานกับผู้อื่นได้ โดยสิ่งของห้าประการ หนึ่ง ใบหน้าเป็นทาน สามารถให้รอยยิ้ม ความสดใส สอง วาจาเป็นทาน พูดให้กำลังใจชื่นชมและปลอบประโลมผู้อื่นให้มาก สาม จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่น โดยความนอบน้อมและจริงใจ สี่ ดวงตาเป็นทาน ใช้แววตาแห่งความหวังดี ความอบอ้อมอารีให้กับผู้อื่น ห้า กายเป็นทานสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หนึ่ง ไม่ว่าเราได้พบเจอใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุบังเอิญ สอง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆ ขึ้นในชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนในอดีตชาติ สาม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดเมื่อไร ที่ไหน เวลาใด นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้คุณเตรียมตัว หรือไม่เตรียมตัว เมื่อปัจจัยถึงพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในทันที สี่ เมื่อปัจจัยจบ ต้องยอมรับว่าจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าเอาแต่อะไรอาวรณ์ ขอให้รู้ว่า เมื่อสุดมือสอย ก็ให้ปล่อยมันไป กล้าเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ห้า ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง เพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์ เราทำอะไรกรรมเก่าไม่ได้แล้ว แต่ผู้มีปัญญาจะคิดว่ากรรมใหม่ดีๆ มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและควรทำได้บ้าง แล้วจึงทำ สรุป กรรมดีในปัจจุบันสำคัญที่สุด จงมีชีวิตเหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ได้ทุกวัน จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเรียบง่าย ยอมรับในความธรรมดาสามัญ เมื่อวานนี้มี วันนี้ถึงมี พรุ่งนี้ก็มี ภพที่แล้วก็มี ภพนี้ถึงมี ภพหน้าก็มี เราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ แต่จะให้อดีตเปลี่ยนแปลงเราให้ดี บ่อยครั้งคนที่รู้ทาง ก็บอกเล่าเส้นทางได้ไม่ดี เท่ากับคนที่เคยหลงทาง แต่ไม่ได้หมายความว่า คนที่หลงทางอยู่ คือคนที่รู้ทาง การเป็นคนตรงอาจทำให้คุณมีเพื่อนไม่มากนัก แต่มันจะทำให้คุณมีแต่คนที่ควรค่า ธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่เสมอกัน ทุกชีวิตมีโอกาสเท่าๆกัน แต่อยู่ที่ว่าจะใช้ไปจนหมดด้วยสาเหตุใด
บวชเนกขัมมะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าเหรอคะคน
ก็จะมีเป็นงานประจำเหมือนเป็นงานประจำปีอ่ะ
อ๋อค่ะ
ประจำทุกปีเป็นที่รู้กันถึงมันยี่สี่ถึงยี่เก้ายี่สี่ก็มากัน
อ๋อ ถ้าหนูหาวัดหนูก็ตรงเนี้ยน่าน่าจะดีเพราะหนูค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยี่สี่ถึงยี่เก้ามาเหอะ
ค่ะ
มาได้หมดกรุงเทพกรุงเทพอาของธันวา
ของธันวานะคะยี่สิบสี่ยี่สิบเก้าถึงธันวาค่ะ
จะทำประจำทุกปี
ค่ะ
เขาพระยาเดินธง ที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ จุดชมวิวเมืองลพบุรี ได้แบบไม่มีอะไรมากั้น ที่นี่เป็นอีกหนึ่งอันซีนที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ตลอดแนวของหน้าผาด้านบนนั้น สามารถชมวิวที่กว้างไกลจนสุดลูกหูลูกตา และสามารถมองเห็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้แบบชัดเจน นี่แหละคือไฮไลท์ของที่นี่ เพราะไม่มีเขาลูกไหนในลพบุรีที่จะสามารถเห็นวิวสวยงดงามแบบนี้อีกแล้ว เขาพญาเดินธงนี้จะเป็นที่จัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงถ้วยพระราชทานเป็นประจำทุกปี และด้านบนนั้นก็ยังเป็นที่พักสงฆ์ของวัดหนองนาที่จัดให้มีการบวชชีพราหมณ์เป็นประจำทุกปีเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาถึง ยี่สิบเก้า ธันวารวมถึงกิจกรรมและการสวดมนต์ข้ามปี และบริเวณด้านบนนั้นสามารถขออนุญาตจากทางวัดให้กางเต็นท์พักแรมได้ เขาพญาเดินธงตั้งอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อยู่ห่างจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไม่ไกลมากนัก บุคคลผู้ยึดมั่นอยู่ ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ ชื่อว่ามีเครื่องผูกแห่งมาร ส่วนผู้ไม่ยึดมั่นอยู่ ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ ชื่อว่าพ้นแล้วจากเครื่องผูกแห่งมาร จงมีชีวิตเหมือนพระอาทิตย์ ที่ขึ้นใหม่ได้ทุกวัน อย่าคิดถึงแม่เฉพาะยามท้อ อย่าคิดถึงพ่อเฉพาะยามเหงา พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรา จงคิดถึงพวกเขาตลอดเวลา
สวยทุกจุดนะเธอ สวยทุกจุด วัดเขาพระยาเดินธง ขึ้นมาเขากำลังบวชเนกขมมะกันอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันที่สอง ขึ้นมาได้ทำบุญพอดีเลยค่ะ ค่ะวันนี้เรามาลพบุรีนะคะ มาพักที่ลพบุรี อันนี้มรกตรีสอร์ทนะคะ เรามาได้ ห้องเพชรค่ะศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปดูนะคะ อ่า นี่นะคะ ตู้เย็นโทรทัศน์ เห็นเขาบอกมี ไวไฟ นะคะ มี ไวไฟ ด้วยมีเตียง เตียงสองเตียงนะคะ มีห้องน้ำ มีการน้ำร้อน น้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูห้องน้ำกัน อ๋อ นี่ห้องน้ำ มีน้ำอุ่นนะคะ โอเคเลยนะคะเนี่ย สวยค่ะ ไม่ชอบนอนแอร์ก็มีพัดลมนะคะ มีข้าวต้มมื้อเช้านะคะ ห้องนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ แล้วเราก็เอาหมูกระทะ สามร้อยบาทมาทานชุดหนึ่งนะคะ เป็นมื้อเย็นค่ะ สุกี้หมูกระทะ น้ำจิ้ม ไม่รู้ ตอนเช้าก็มีข้าวต้ม แล้วก็มีหมูกระทะ บอกขอสั่งหมูกระทะนะคะ ชุดหนึ่งสามร้อยเนี่ยค่ะ เครื่อง
มรกตรีสอร์ทนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับแถวเขื่อนป่าสักแต่ถ้าท่านใดมาเที่ยวอย่าลืมนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วมีห้องพระดูนี่ครับเคารพนับถือมันเป็นห้องพระที่ ลูกค้าหลายๆท่านที่มาแล้วต้องมาเคารพ นะครับเดินทางปลอดภัยร่ำรวยทุกๆคนนะครับ ดูได้เฮียถ่ายเลย นะฮะอนุญาตนะครับช่วงเช้าเราก็มีข้าวต้ม นะครับช่วงเช้าเรามีข้าวต้ม มีร้านค้าด้วยร้านกาแฟ มีร้านกาแฟเช้า ข้าวต้มฟรีก็แต่กาแฟเสียเงิน <laughs>
ค่ะสวยมากเลย
นะ
ของเข้าใจดีนะคะเนี่ย
สวยไหม อ่า ดูเลขดูนะเลขอะไรมั่ง
มีเบอร์โทรค่ะคุณอาขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
หา ศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าสามห้าสี่หกสองติดต่อโทรจองได้เลยนะครับ ต้องจองล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูที่เพจ นะครับมรกตรีสอร์ทนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นั่งสิบสอง
เจ็ดคนคือนางกินนารีค่ะพระสุทนมโนลา
เจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะพระสุทนค่ะมโนลา
เจ็ด